สวีดัสสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ รหัสวิชาพว21001 นะคะ ของระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ในเรื่องของระบบนิเวศนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องที่ 1 ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในระบบนิเวศ เรื่องที่2ค่ะการถ่ายทอดพลังงาน และเรื่องที่3ก็คือเรื่องของสายใยอาหารค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะได้เรียนจบบทนี้แล้วสิ่งที่คาดหวังก็คือ ผู้เรียนสามารถที่จะอธิบายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศได้ ข้อที่2ค่ะ ผู้เรียนสามารถอธิบายและเขียนแผนภูมิแสดงห่วงโซ่อาหารได้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบทดสอบกันก่อนเรียนกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อ กันนะคะข้อแรกเลยค่ะ อะไรที่มีอยู่ทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์คะไหนลองช่วยกันตอบหน่อยสิคะ อะไรที่มีอยู่ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ช้อยข้อแรกค่ะ ไฟ หิน น้ำ ของแข็ง ก๊าซ ช่วยกันตอบค่ะ ตอบอะไรดีเอ่ย หินใช่ไหมคะ หินหรือเปล่า มีคนตอบว่าหิน ที่มีอยู่ในทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ลองตอบดูนะคะ หิน เพื่อนตอบว่าหิน ยังผิดอยู่นะคะมีคนไหนตอบมาอีก เพื่อนๆคนอื่นล่ะคะมีคนเห็นตอบว่าน้ำใช่ไหมเอ่ยน้ำ ก็ยังผิดอยู่นะคะน้ำมีเพื่อนตอบมาลองก๊าซนะคะก๊าซ ถูกต้องค่ะ ก๊าซนั่นเองที่มีอยู่ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปสิ่งมีชีวิตใดสามารถเปลี่ยนอนินทรีย์สารเป็นอินทรีย์สารได้ ข้อใดสามารถเปลี่ยนอนินทรีย์สารเป็นอินทรีย์สารได้ ช้อยค่ะ ผู้ย่อยสลาย สัตว์กินพืช สัตว์กินเนื้อ พืชสีเขียว หรือเห็ดคะ อะไรที่สามารถเปลี่ยนอนินทรีย์สารเป็นอินทรีย์สารได้ อะไรคะ มีคนลองตอบผู้ย่อยสลายใช่ไหมคะ ผู้ย่อยสลายลองดูนะคะยังผิดอยู่ อะไรเอ่ยไหนมีคนไหนตอบนอกเหนือจากนี้ไหมคะ มีคนกดตอบว่าเห็ด เห็ดก็ยังผิดอยู่ ข้อต่อไปดูสิคะ เหลือสัตว์กินพืช สัตว์กินเนื้อ และพืชสีเขียว มีเพื่อนๆช่วยกันตอบพืชสีเขียวนะคะ พืชสีเขียวถูกต้องนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ระบบนิเวศมีกี่องค์ประกอบ ระบบนิเวศมีกี่องค์ประกอบคะ2 3 4 5 6 ข้อไหนดีคะ กี่องค์ประกอบเอ่ย มีคนตอบมาว่า4ชอบเลข4ใช่ไหมจัดไป ผิดนะคะ ระบบนิเวศข้อที่4ผิด ไม่ใช่นะคะ ไหนมีใครตอบนอกเหนือจากนี้ไหมคะ มีคนตอบ ข้อ2ถูกต้องนะคะ ระบบนิเวศมี2ข้อต่อไปค่ะหมัดกัดสุนัขจัดเป็นความสัมพันธ์แบบใด ภาวะอยู่ร่วมกัน ภาวะล่าเหยื่อ ภาวะปรสิต ภาวะพึ่งพา และภาวะอิงอาศัย ปรสิต เก่งมากถูกต้องนะภาวะปรสิต มีคนตอบมาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ลองทำแบบทดสอบก่อนเรียน5ข้อด้วยกันมีใครได้เต็มไหมเอ่ย ได้จดไว้ไหมคะ เสร็จแล้วพับเก็บไว้ใส่กระเป๋าเลยค่ะ คะแนนเก็บนะคะ มันคือคะแนนเก็บ โอเคนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบนิเวศเลยค่ะ ระบบนิเวศก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า ecosystem ขยายความเพิ่มค่ะ ระบบนิเวศก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน ที่มีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตและไม่มีสิ่งชีวิต ไม่มีสิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะคะ โดยอยู่รวมกันอย่างเป็นระบบ ซึ่งองค์ประกอบของระบบนิเวศนี้จะประกอบด้วย2องค์ประกอบด้วยกันค่ะ ก็คือองค์ประกอบที่มีชีวิตก็คือ biotic นะคะ biotic ก็จะเป็นพวกพืชพวกสัตว์ต่างๆเนาะ ส่วนตัวที่2ค่ะ องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตภาษาอังกฤษเรียกว่า abiotic นะคะ abiotic ก็จะประกอบด้วยพวกแสงลม ซากพืชซากสัตว์นะคะ พวกนี้ก็จะเรียกว่า ไม่มีชีวิตนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ องค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ จะประกอบด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ก็คือผู้ผลิตภาษาอังกฤษเรียกว่า producer or autotrophic หรือพืชนะคะผู้ผลิตก็คือพืชเนาะ สามารถสังเคราะห์ นำแสงมาสังเคราะห์แล้วก็ทำเป็นอาหารปรุงอาหารเองได้ พวกนี้เรียกว่าพืชนะคะ ส่วนตัวที่2ก็คือผู้ผลิตผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคภาษาอังกฤษเรียกว่า consumer นะคะ consumer และตัวที่3เรียกว่าผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์เราลองมาดูผู้บริโภคนะคะ เมื่อกี้ผู้ผลิตว่าอะไรนะคะ ผู้ผลิตก็คือพืชเนาะที่สามารถสร้างอาหารเองได้ ตัวนี้เรียกว่าผู้ผลิต producer ส่วนผู้บริโภค consumer นั้นก็คือแยกไปอีกนะคะ ผู้บริโภคจะแยกไปเป็นอีก4ตัว ผู้บริโภคแยกเป็น4ตัวก็คือข้อที่1เลยค่ะ เป็นผู้บริโภคพืชก็คือภาษาอังกฤษเรียก herbivores herbi นะคะ herbi จำแค่ข้างหน้าก็พอเนาะ herbi ผู้บริโภคพืชก็จะบอกเช่นกระต่าย ที่กินพืชนะคะ กระต่าย ตัวที่สองค่ะ เห็นไหมรูปเสือนะคะ จะเป็นผู้บริโภคสัตว์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า carnivorous คานิจำภาษาอังกฤษตัวหน้าว่าคานินะคะ ก็คือเช่นพวกเสือพวกสิงตัวพวกนี้จะเป็นบริโภคสัตว์นะคะ ตัวที่3ค่ะ ตัวที่3ตัวที่3ตัวที่3ก็คือผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ก็ ภาษาอังกฤษเรียกว่า omnivorous omni ก็คือมนุษย์นะคะ กินได้ทั้งพืชและสัตว์ ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่4ตัวที่4นะคะ ก็คือผู้บริโภคซากสัตว์ เช่น แร้งภาษาอังกฤษเรียกว่า scavenger scavenger นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะขององค์ประกอบที่มีชีวิตก็คือผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นั่นเองก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า decomposer decomposer ก็คือพวกรา พวกเชื้อรา พวกเห็ดแบคทีเรียนั่นเองนะคะ ก็คือผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ นะข้อต่อไปเลยค่ะ ในส่วนขององค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะคะ องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตก็เรียกว่าอนินทรีย์สารนะคะ ตัวนี้จะเป็นอนินทรีย์สาร อนินทรีย์สาร ก็จะมีพวกนี้ค่ะ แร่ธาตุต่างๆ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ พวกแก๊สต่างๆ คาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน พวกน้ำเนี่ยค่ะ พวกไฮโดรเจน ไนโตรเจนนี่ค่ะ ก็จะเป็นอาหารของพืชเนาะ พืชก็นำไปปรุงอาหารโดยมีแสง มาก็ใช้แสงสังเคราะห์ ทำให้เกิดเป็นเมื่อ ออกซิเจนนี่ เขาเรียกอะไร พืชก็จะ นำคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปค่ะ แล้วก็คายออกมาเป็นออกซิเจนให้เราหายใจนั่นเองนะคะ ส่วนในอินทรีย์สารจำไว้ง่ายๆค่ะอนินทรีย์ก็คือพวกแร่ธาตุแก๊สต่างๆเนาะ อินทรีย์สารก็คือ พวกซากพืชซากสัตว์ เช่น พวกใบไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้นแล้ว พวกอะไร เศษกระดูกซากสัตว์ต่างๆ ที่เน่าเหม็นสลายตายไปแล้ว เรื่องนี้พวกนี้เรียกว่าอินทรีย์สารนะคะ ส่วนต่อไปคือสภาพแวดล้อมทางกายภาพก็จะประกอบไปด้วยแสงสว่างนะคะ แสงสว่างพระอาทิตย์นั่นเองเนาะ อุณหภูมิ ความร้อนความเป็นกรดเบส ความชื้น ความเค็ม และพวกกระแสลมนะคะ พวกกระแสลมพวกนี้ เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมทางกายภาพนั่นเองค่ะ ส่วนตัวต่อไป การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศเมื่อสัตว์มีการกินพืชแล้ว ก็จะมี ทั้งสัตว์ที่กินพืชและสัตว์ที่กินสัตว์ต่อไปเป็นอีกทอดหนึ่งนะคะ พลังงานจากผู้ผลิตจะถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคโดยผ่านการกิน ซึ่ง เรียกความสัมพันธ์นี้ว่าโซ่อาหาร หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า food chain นะคะ โซ่อาหาร กินกันเป็นทอดๆเรียกว่า food chain ในธรรมชาติสิ่งมีชีวิตไม่ได้กินสัตว์เพียงชนิดเดียวนะคะ แต่มันอาจจะกินมากกว่าหนึ่งชนิด เช่นอะไรคะ กินได้ สัตว์หนึ่งตัวสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์เขาเรียกว่ากินได้มากกว่าหนึ่งชนิดจึงทำให้เกิดโซ่อาหารหลายโซ่ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ซึ่งความสัมพันธ์นี้เขาเรียกว่าสายใยอาหารนะก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นก็คือ หนึ่งตัวสามารถกินได้หลากหลาย กินได้ทั้งพืชและสัตว์ด้วยกัน ทั้งนี้นะคะพืชยังเป็นผู้ผลิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้เนาะจากที่กล่าวไปของผู้ผลิตพืชเป็นผู้สร้างอาหารเองได้ด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงโดยเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีนะคะ ต่อไปค่ะ ในการเขียนแผนภาพเรามาดูการเขียนแผนภาพห่วงโซ่อาหารนะคะ เราจะเขียนโดยการเริ่มจากผู้ผลิตอยู่ข้างหน้านะคะและผู้บริโภคจะอยู่ข้างหลังต่อกันไปโดยจะเริ่มจากผู้บริโภคลำดับที่1ต่อไปเรื่อยๆจนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายซึ่งจะเขียนเป็นลักษณะของลูกศรชี้ไปทางผู้บริโภคนะคะ แทนการจะเป็นการ แทนเป็นตัวแทนการถ่ายทอดพลังงานโดยจะให้หัวลูกศรชี้ไปทางผู้บริโภคเสมอ ตัวนี้จะเป็นลักษณะตัวนี้เป็นตัว A เนาะ A จะแทน ด้วยเป็นผู้ผลิตนะคะจะเป็นผู้ผลิตพวกพืชในพวกสังเคราะห์แสง ทำมาปรุงอาหารเองได้ ผู้บริโภคลำดับที่1แทนด้วย B ค่ะ ไล่กันมาเป็นลำดับที่2และ3ในเรื่องของโซ่อาหารนะคะโซ่อาหารนะคะอธิบายเพิ่มเติมคือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆซึ่งจากผู้ผลิตสู่บริโภคทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานอาหารนะคะพลังงานในอาหารต่อเนื่องกันเป็นลำดับจากการกินต่อกันนะคะตัวอย่างโซ่อาหารนี้แครอทนะคะ แครอทเป็นพืชเขาเรียกว่าผู้ผลิตเนาะ ผู้ผลิตนะคะ ลูกศรชี้ไปทางกระต่ายกระต่ายจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะคะ สังเกตสัญลักษณ์เมื่อลูกศรชี้มาทางด้านเขาเรียกถ้าด้านขวามือเราก็คือผู้บริโภคนะคะลำดับที่1ตัวที่2ผู้บริโภคลำดับที่2จะชี้มาทางสุนัขจิ้งจอก และตัวสุดท้ายจะเป็นสิงโตเขาเรียกผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ มาดูขยายความของผู้ผลิตผู้ผลิตก็คือ อันนี้ผู้ผลิตนะคะผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เองจากที่ครูอธิบายไปก่อนหน้านี้ก็คือสามารถสร้างอาหารได้เองพวกนี้จะเคลื่อนไหวไม่ได้เนาะแต่จะสามารถสร้างอาหารส่วนผู้บริโภคก็คือพวกสัตว์พวกมนุษย์เนาะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารกินเองได้ จึงต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างโซ่อาหารนะคะผู้ผลิตอีกหนึ่งตัวอย่าง ผู้ผลิตเป็นข้าวโพดตั๊กแตน ผู้บริโภคลำดับที่1กบลำดับที่2งูลำดับที่3และลำดับสุดท้ายก็คือเหยี่ยวถ้าเรามองกลับกันไปทางด้านขวามือย้อนกลับนะคะก็จะมองง่ายๆเหมือนเขาเรียกอะไรนะ สัตว์ที่มีตัวใหญ่กว่าก็จะกินตัวเล็กกว่าดูตัวอย่างนี้นะคะ เหยี่ยวก็จะกินงู งูก็จะกินกบ กบก็จะกินตั๊กแตน ตั๊กแตนก็กินพืชค่ะข้าวโพด ถ้ามองกลับกันนี้จะเป็น เราจะมองกันได้ง่ายเข้าใจได้ง่าย ลักษณะเหมือนเหยี่ยวอ้าปากไปทางงู ก็กินกันไปเรื่อยๆเป็นทอดๆนะคะจะลักษณะเหมือนลูกศรอ้าปากชี้แล้วก็อ้าปากหันไปทางนี้ เมื่อเรากินเมื่อสัตว์สิ่งมีชีวิตนะคะได้กินสารอาหารเข้าไปแล้ว ก็จะเกิดพลังงานนะคะพลังงานที่ได้รับจากผู้ผลิตทุกๆ100ส่วนจะมีเพียงแค่10ส่วนเท่านั้นนะคะที่ผู้บริโภคนำไปใช้ในการดำรงชีวิตจริง เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตนะคะและพลังงานในผู้บริโภคแต่ละลำดับทุก100ส่วนก็จะถูกนำไปใช้แค่10ส่วนเช่นกันทั้งหมดนี้เขาเรียกว่ากฎ 10% นะคะกฎ 10% ตัวอย่างเช่นนะคะพืชผู้ผลิต มีทั้งหมด 100,000 ไล่ไป กระต่าย 10,000 ลดลงไปเรื่อยๆ งู 1,000 จะดูลักษณะลูกศรชี้ขึ้นไปเห็นไหมคะ ก็จะเหลือสัดส่วนแค่10ตัวอย่างนี้นะคะอีกตัวหนึ่งอีกตัวอย่างการถ่ายทอดพลังงานมันก็จะสวนทางกันเนาะถ้าพลังงานลองสังเกตพลังงานนะคะไล่ไปจากแครอทนะคะ พลังงาน ผู้ผลิตจะมีเยอะที่สุดนะคะ100ส่วนกระต่ายก็จะลดลงมาเหลือ10สุนัขจิ้งจอกเหลือ1และ ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายจะเหลือแค่ 0.1 ดูในเรื่องการสะสมสารเคมีบ้างคะ สารเคมีพืชจะสะสมสารเคมีอยู่ที่ 0.1 และผู้บริโภคลำดับสุดท้ายจะสะสมสารเคมีอยู่ที่ 100 สังเกตดูว่าถ้าพลังงาน พืช จะมีพลังงานมากที่สุดก็คือ 100 เต็ม ส่วนในสารเคมี พืชจะมีแค่ 0.1 ส่วนตรงข้ามกันค่ะ สิงโตจะมีสารเคมีติดสะสมอยู่ที่ 100 สารเคซึ่งทั้งนี้นะคะสารเคมีจะสะสมสูงสุดในผู้บริโภคอันดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้ชัดเจนเลยค่ะ จะเป็น แผนภาพแสดงการสะสมสารพิษในโซ่อาหารนะคะก็ไล่ไปตั้งแต่ผู้ผลิตเริ่มต้นจากล่างสุดขึ้นไป บนนะคะ สังเกตปริมาณสารพิษ นี้นะคะ สารพิษผู้ผลิตจะมีน้อย มีมากที่สุดคืออะไรนะคะที่กล่าวไปเมื่อกี้ ที่สะสมสารพิษมากสุดก็คือผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ ส่วนปริมาณพลังงานที่มากที่สุดกลับกันค่ะ พลังงานมากสุดก็คือผู้ผลิตนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารที่มีความซับซ้อนมากขึ้นหมายถึงสิ่งมีชีวิตกินอาหารได้หลากหลายมากขึ้นกินทั้งสิ่งมีชีวิต ที่เป็นพืช และเป็นสัตว์นะคะกินได้หลากหลายมากขึ้น และปริมาณพลังงานก็จะถ่ายทอด กันอย่างเป็นทอดๆไปเรื่อยๆเป็นลำดับนะคะ เราลองมาดูนะคะห่วงโซ่ตัวนี้นะคะประกอบด้วยอะไรคะที่เป็นผู้ผลิตก็คือ พืชนะคะผู้ผลิตเป็นผู้ผลิตเราลองมาดูว่าห่วงโซ่เนี่ยค่ะห่วงโซ่อาหาร ในภาพแผนภาพนี้มีทั้งหมดกี่ห่วงโซ่คะ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะว่า ทั้งหมดนี้ไหนลองไล่ให้ครูฟังสิคะว่ามีอะไรบ้าง ส่งมาด้านล่างนะคะว่ามีกี่1 2 3 4 5มีกี่ห่วงโซ่อาหารเอ่ย ไล่ดูสิคะ ลูกศรชี้ไปตรงไหนบ้าง มีคนตอบมาอยู่เนาะลองดูตอบตรงไหมคะ ห่วงโซ่อาหารจากแผนภาพนี้มีทั้งหมด4ห่วงโซ่ด้วยกันนะคะมี4ห่วงโซ่ประกอบไปด้วยห่วงโซ่ที่1ค่ะ ข้าวโพดชี้มาที่ตั๊กแตน ห่วงโซ่ที่1ตั๊กแตน ห่วงโซ่ที่2คือข้าวโพดไปหาแมลงนะคะ2ข้าวโพดไปหาแมลง แมลงกบและก็งูเหยื่อ ห่วงโซ่ที่3ก็คือข้าวโพด ไก่กินข้าวโพดนี่ เป็นห่วงโซ่ที่3ห่วงโซ่สุดท้ายคือห่วงโซ่ที่4คือวัวก็สามารถกินพืชได้ จะเป็นห่วงโซ่ที่4เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ ใครตอบถูกยกมือขึ้น เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด4ห่วงโซ่นะคะ หลังจากจบบทเรียนแล้วนะคะจะให้นักศึกษาได้ทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องระบบนิเวศเนาะว่าเรามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งใบงานนี้นะคะไว้ในใต้ลิงก์ด้านล่างนะคะให้นักศึกษาได้เซฟใบงานและได้ไป เซฟทำกันแล้วก็ลองส่งมา ให้คุณครูดูได้นะคะขอบคุณทุกคนที่ได้รับชมรับฟังจนจบเนื้อหาคลิปนี้นะคะครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแบบภาวะพึ่งพาอาศัยกันในที่เราจะเรียนต่อไปนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูรถขอลาไปก่อนบ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ